มายด์ชอบสงกรานต์เพราะความจริงจัง เผยเป็นแฟนกันทำงานด้วยกันมีทะเลาะกัน มายด์เผยเหตุผลทำไมถึงชอบสงกรานต์ ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่มีความจริงจัง ดีใจที่เอาอีกมุมของเขาออกมาได้ อยากบอกว่าพี่เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจกับความน่ารักสดใสของสาวมายด์ ณภัสสิ ที่ทำให้นักธุรกิจหนุ่มอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลุดออกจากคอมฟอร์ตโซนได้ แถมยังได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยได้ทำ ล่าสุดวันที่ 30 มีนาคม สงกรานต์และมายด์ได้มาร่วมงาน Open House เปิดวิสัยทัศน์ 2024 บนศักยภาพระดับโลก ณ อาคาร เพร์ล แบงค็อก เผยการทำงานร่วมกับแฟนก็มีทะเลาะกันบ้าง พร้อมเผยโมเมนต์เวลาอยู่ด้วยกัน เขาบอกว่าพูดเก่งเพราะเจ๊คนนี้ มายด์ คือจริงๆ เหมือนตอนแรกก็สอนเขาตัดต่อค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็เป็นคนที่ขวนขวายและตั้งใจดูเอง อย่างพี่เขาก็จะพยายามดูคลิปเยอะ เพื่อหา reference ในการถ่ายต่างๆ แต่จริงๆ สคริปต์พี่กานต์เขียนเอง แต่อย่างวันนี้ที่บอกว่า brief คือบางทีเราอาจจะ brief ในเรื่องขององค์ความรู้ อย่างวันนี้เรามางานและด้วย product อะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเหมือนพอเราได้มีโอกาสเรียนทางด้านนี้มา ก็จะพอมีความรู้ก็เลยบีฟในเรื่องของคำศัพท์ทางการแพทย์นิดหน่อย เราคิดไหมว่าเราจะได้เป็นติ๊กต็อกเกอร์ สงกรานต์ ก็ไม่เคยคิดเลยครับ แต่ว่าได้รับการชวนแล้วมันสนุกดี มันมี feedback ที่ดี มีพลังออนไลน์มาให้กำลังใจ มาสนับสนุน แล้วมันก็รู้สึกอยากจะกราบขอบพระคุณทุกๆคนจริงๆ เพราะว่าที่ทำได้ขนาดนี้เพราะได้แรงเชียร์และได้กำลังใจจากทุกคน อันนี้พูดเยอะที่สุดในชีวิตแล้วไหม สงกรานต์ใช่ครับ ก็พูดเยอะขึ้นเยอะ เจ๊เขาปลดล็อกยังไง สงกรานต์ก็ดีครับ เพราะเขาคอยสนับสนุนเราตลอด อะไรแบบนี้ มีอะไรเขาคอยให้กำลังใจ บางทีเรารู้มันไม่ดี แต่เขาก็พยายามมาพูดให้มันดี ไม่เป็นไร โอเค อะไรอย่างนี้ มันก็แบบคล้ายๆทำให้เราทำไปด้วย feedback ไปด้วย ปรับปรุงไปด้วย ถ้าถามว่าเจ๊ดุไหมก็โอเค ไม่ค่อยครับ แล้วแต่วัน เรามีวิธีสอนลูกศิษย์ยังไง มายด์ ต้องบอกว่าพี่การเป็นผู้ชายนะ ซึ่งส่วนใหญ่นิสัยผู้ชายเขาจะเป็นความเหมือนร้อนกว่าผู้หญิงด้วยค่ะ อย่างมายจะเป็นคนเย็นและบางทีเวลาเขามีอารมณ์ขึ้น หรือเวลาเขามีปัญหาหรือทำงานแล้วเป็นไม่ได้ดั่งใจ เราก็จะแบบพี่ใจเย็นๆค่อยๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น พยายามเอาพลังดีๆไป support เขา แล้วเขาก็จะเย็นลง แล้วพอเหมือนผ่านระยะเวลาไปแป๊บหนึ่ง ก็จะกลับมาโฟกัสงานได้ โดยที่เราไม่ต้องทำให้อารมณ์มาทำให้หัวเสียไปทั้งวัน จริงๆเรารู้ไหมว่าเวลาเขาหงุดหงิดจะเป็นยังไง มายด์พอรู้ค่ะ ก็พอจะจับทางได้มันก็จะนิ่งๆก่อน คือเราก็จะไม่เอาความร้อนไปสู้ เพราะรู้ว่าถ้าสู้ก็สู้ไม่ไหว ถ้าถามว่ามีวิธีไหมที่ทำให้พี่กานต์เย็นลงไหม ก็เงียบเนอะ เงียบๆนิ่งๆ แยกแยะหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วหลังๆ รู้สึกยังไงกับการที่คนบอกว่าพอพี่กานต์มาคบกับเรา แล้วเขาเปลี่ยนไป สงกรานต์ขนาดนั้นเลยเหรอ มายด์จริงๆรู้สึกยินดีกับพี่เขา คือจริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าพี่เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่เคยสัมผัสเขา ถ้าเกิดว่าใครสนิท หรือว่าเป็นคนรอบตัวจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึม เขาจะเป็นคนมีมุก และเป็นคนตลก ซึ่งบางทีแบบพี่มุกฝืดๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนน่ารักกับทุกคนเลย เวลาพาไปเจอเพื่อน หรือว่าเจอคนรอบตัว ทุกคนจะบอกว่าพี่สงกรานต์ไม่เป็นเหมือนตอนแรกที่ทุกคนมอง แต่อาจจะไม่ได้พูดเก่งเท่าเรา มายเรียกว่าลุง มายเขาเรียกเจ๊ก่อนค่ะ ก็เลยโอเค เราจะเรียกว่าอะไรดีในวัยที่แซวได้ จะเรียกพี่ชายก็ไม่น่านะ ก็เลยแซวๆเขากลับไปค่ะว่าลุง ถามว่ามีเรียกที่รักไหม ก็ไม่ค่อยมี ยังค่ะ จริงๆสงกรานต์พอเราพูดเก่งหลายคนบอกว่าเราไม่เป็นตัวเอง แต่ทั้งๆที่พอพูดมาแล้วนี่ก็คือสงกรานต์รู้สึกยังไงกับคำนี้ สงกรานต์ก็ดีครับ สมมติว่าถ้าเราทำแล้วมีคนเขาฮา เขารุ้นไปกับเรา เราก็รู้สึกมาถูกทางแล้ว ถ้าถามว่าตอนนี้คุณ ป๋าเข้าใจยัง ก็ไม่ เขายังแบบใครเขียนสคริปต์ให้ มายเขียนให้หรือเปล่า เขายังคิดอย่างนี้อยู่เลย ดีใจไหมที่เราเอามุมของพี่สงกรานต์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นออกมาได้ มาย ดีใจค่ะ ดีใจกับพี่เขา รู้สึกว่าพอเขาได้รับพลัง เขาตั้งใจตอบทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะ คือใน TikTok อ่ะ บางทีบางคลิป เขาคอมเมนต์แบบเป็นพัน เขาพยายามตอบไปไล่ดูได้ทุกคลิป เขาบอกว่าเราต้องตอบทุกคน พิมพ์ตอบหมดเลย คือเขาใส่ใจทุกคนมากๆด้วยค่ะ พอมาทำธุรกิจด้วยกัน เป็นแฟนกันจะทะเลาะกันไหม สงกรานต์ ปกติอยู่แล้วครับ เวลาทำงานอ่ะ มันต้องมีความเห็นไม่ตรงกัน ก็จะทะเลาะกันอยู่แล้ว เราทำกับแฟน ทำกับเพื่อน หรือทำกับทีมงานมันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่ก็ต้องรู้ว่าอันนี้คือเรื่องงาน แล้วมันก็จบที่งานเท่านั้นเอง มันจบไหม พอเถียงกันเสร็จปุ๊บ แล้วต้องขึ้นรถกลับบ้านด้วยกัน มายด์ จบอยู่ค่ะ คือมายด์ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่มีความจริงจัง และวางแผน คืออย่าง เราบางทีจะเป็นคนทำเร็วคิดเร็วแล้วก็เร็วไปหมดเลย แล้วบางทีตอนแรกที่เขาเตือนก็จะมีแบบโมโหเนอะ ผู้หญิงเรานิดนึง แต่พอตอนหลังก็เริ่มเข้าใจ แล้วก็พยายามปรับจูน คือมันก็มา discuss ที่เหมือนคุยถกเถียงกัน แต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกัน ถือว่าลุงเขาตามใจเรา มายด์ บ้างเนอะ สงกรานต์ บ้างครับ แต่ก็ไม่ทุกเรื่อง เพราะบางทีด้วยความที่เราผ่านมาเยอะกว่า 10 ปี บางเรื่องก็เป็นแนว คนละแนวกันไม่ได้สั่งการ เป็นแนะแนวกัน ดีใจไหมที่คู่เราออกสื่อมวลชนแล้วเขายิ้มให้กับเรา สงกรานต์ ดีใจมากครับ เดี๋ยววันที่ 4 จะมีไลฟ์ใน TikTok ฝากไปดูให้กำลังใจด้วยครับ มายด์ ไลฟ์คู่ขายของค่ะ น่าจะไลฟ์ในช่องมายด์ค่ะ เตรียมตัวยังไงบ้าง สงกรานต์ คือผมก็ให้เขาเป็นหลักมากกว่า เพราะเขาเป็นดีเจเกี่ยวกับเรื่องการคุยการไลฟ์ เขาพูดได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแบบไม่หยุด แล้วก็แบบว่าก่อนจะไลฟ์เขาจะพูดจนผมมึนเลยบางที จนตอนหลังพอมีไลฟ์เขามีที่ปลดปล่อยพลัง เราก็รู้สึกสบายใจมาก เขามีที่ไปปลดพลังของเขา การกลับมาไลฟ์วันที่ 4 เราเตรียมตัวว่าเราจะหาช่องว่างตรงไหน เพราะคราวที่แล้วเราเตรียมไว้เยอะแต่ไม่มี สงกรานต์ก็เดี๋ยวคงจะต้อง แต่อันนี้สนิทกันไม่เป็นไรเดี๋ยวคงมีสะกิดขอเข้าหน่อย คลิปล่าสุดที่ไปเต้นรัวๆ มายด์ จริงๆเห็นหลายๆคนเต้นใน TikTok แล้วมันน่ารัก เราก็พยายามแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเต้นไม่ค่อยตรงจังหวะ มันค่อมนิดๆ แล้วคืออย่างคลิปนั้นพี่ตอนแรกที่นัดแนะกันคือพี่นั่งอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวหนูเต้น แล้วพี่แค่ทำหน้าเซ็งๆอยู่ดีๆ ก็คือนอกสคริปต์มาลากออกไปเลย จะได้ดูเราเต้นอีกไหม มายด์ เนี่ยมีแต่คนอยากให้พี่กานต์เต้น สงกรานต์ไม่ไหวจริงๆทำได้ไหม เดี๋ยวลองดูก็ได้ ฝากผลิตภัณฑ์ของเรา มายด์ เดี๋ยวเมษาเดือนหน้านี้นะคะ จะเริ่มออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกันแดดนะคะ เป็นกันแดดที่มั่นใจได้เลย คือพยายามปรับสูตรด้วยตัวเอง ทดลองเองนะคะ มีทั้งสูตรหน้าสูตรตัว แล้วก็ตัววิตามินค่ะ ยังไงก็ฝากแบรนด์ Be Mine ด้วยนะคะ สงกรานต์ ส่วนผมก็ฝากนะครับ วันที่ 4 เราจะมีไลฟ์ใน TikTok นะครับ ก็ฝากแบรนด์โซชาด้วยนะครับ ก็จะเป็นชาลดบวม และชาชะลอวัย แล้วก็กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้า ก็มีเป็นกาแฟมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ทานแล้วจะช่วยเราชะลอวัย และรักษาสุขภาพด้วยครับ